ด อ่างบัวสวยๆนะจ๊ะ ดอกไม้งามๆสวยไหมที่รัก นี่ค่ะ เรามีปลาตัวอันนี้กำลังโตเป็นสาวนะคะ อีกไม่นานก็จะเป็นวัยชราแล้วค่ะ <laughs> ค่ะพี่น้อง เบิ่งดอกบัวสวยๆกับดอกบัวสวยงาม สดชื่นสดชื่นไปเลยจ้า งามๆนะคะเนาะ อ่า เปรียบเป็นสัจธรรมสักนิดนึงนะคะเนาะ บัวแรกแย้ม กำลังสวยงามก็เหมือนสาวงามเล็กๆให้ชมเลยนะคะ เห็นกันไหมเห็นกันไหม สวยงามมาก อันนี้บัวกำลังตูมนะคะ เหมือนเด็กน้อยกำลังละอ่อนเลยจ้า มีคนเห็นไหมคะ ดอกบัวสวยๆปลาเล็กปลาน้อยเต็มเลย เห็นไหมคะ กับดอกบัวสวยงาม สดชื่นสดชื่นไปเลยจ้า กับดอกบัวสวยงาม สดชื่นสดชื่นไปเลยจ้า ตัวเล็กมากเลยจ้า เต็มเลยเดี๋ยวโตเดี๋ยวจะมาถ่ายให้ดูอีกรอบนะคะ นะคะนะคะ นะคะ มีคนเห็นไหมคะ ดอกบัวสวยๆปลาเล็กปลาน้อยเต็มเลย เห็นไหมคะ มีปลาด้วยนะ อันนี้บัวตูมนะคะ มีปลาเล็กปลาน้อยด้วยนะจ๊ะ เห็นไหมเห็นไหม นี่ค่ะ ลู่ลมลู่ลมลู่ลมเลยจ้า ลมพัดลม งามมาจ้ะ มี ค่ะนะ กับกับลมกำลัง พัดเย็นสบายเลยจ้า ขอบคุณนะคะที่รับชมให้กันเป็นกำลังใจดีๆให้กันจ้าพี่น้องขอบคุณ ค่ะ ลู่ลมลู่ลมลู่ลมเลยจ้า ลมพัดลมเล็กๆให้ชมเลยนะคะ เห็นกันไหมเห็นกันไหม นะ บัวสวยๆงามๆก็ถ่ายสักสามนาทีเลยนะพี่น้องนะ นะ เห็นไหมทุกคน ตัวเล็กกระจิ๊ดเดียวเองนะคะ แล้วก็มีบัวสวยๆให้ชม นะคะ สวยมากมาย เห็นไหมทุกคน ตัวเล็กกระจิ๊ดเดียวเองนะคะ แล้วก็มีบัวสวยๆให้ชม สวยไหม สวยมาก สวยงามตามท้องเรื่องเลยจ้า มันกำลังสวยนะคะ นะคะขอบคุณสำหรับการรับชม นะคะ สวยมากมาย สวยไหมจ้า ดอกบัวสวยๆเลยจ้า สวยไหมคะทุกคน อันนี้กำลังโตเป็นสาวนะคะ อีกไม่นานก็จะเป็นวัยชราแล้วค่ะ <laughs> ค่ะพี่น้อง เบิ่งดอกบัวสวยๆงามๆนะคะเนาะ อ่าฮะ เปรียบเป็นสัจธรรมสักนิดนึงนะคะเนาะ บัวแรกแย้ม กำลังสวยงามก็เหมือนสาวงาม สวยไหมจ๊ะ ดอกบัวสวยๆเลยจ้า สวยไหมคะทุกคน อันนี้กำลังโตเป็นสาวนะคะ อีกไม่นานก็จะเป็นวัยชราแล้วค่ะ <laughs> ค่ะพี่น้อง เบิ่งดอกบัวสวยๆสวยงามมาก อันนี้บัวกำลังตูมนะคะ เหมือนเด็กน้อยกำลังละอ่อนนะจ้า อันนี้กำลังโตเป็นสาวนะคะ อีกไม่นานก็จะเป็นวัยชราแล้วค่ะ <laughs> ค่ะพี่น้อง เบิ่งดอกบัวสวยๆงามมาจ้ะ มี นะ บัวสวยๆงามๆก็ถ่ายสักสามนาทีเลยนะพี่น้องนะ นะคะ สวยไหมจ้า ดอกบัวสวยๆเลยจ้า สวยไหมคะทุกคน มีคนเห็นไหมคะ ดอกบัวสวยๆ ปลาเล็กปลาน้อยเต็มเลย เห็นไหมคะ นะ บัวสวยๆงามๆก็ถ่ายสักสามนาทีเลยนะพี่น้องนะ นะ สวยไหม สวยมาก สวยงามตามท้องเรื่องเลยจ้า สวยงามมาก อันนี้บัวกำลังตูมนะคะ เหมือนเด็กน้อยกำลังละอ่อนนะจ้า ชม พี่น้องจ้า เป็นกำลังใจดีๆให้กันนะจ้า สวยงามตามท้องเรื่องเลยนะคะ กับดอกไม้มันกำลังสวยนะคะ นะคะขอบคุณสำหรับการรับชมมีปลาด้วยนะ อันนี้บัวตูมนะคะ มีปลาเล็กปลาน้อยด้วยนะจ๊ะ เห็นไหมเห็นไหมพัด อ่างบัวสวยๆนะจ๊ะ ดอกไม้งามๆสวยไหมที่รัก นี่ค่ะ เรามีปลาตัวอันนี้กำลังโตเป็นสาวนะคะ อีกไม่นานก็จะเป็นวัยชราแล้วค่ะ <laughs> ค่ะพี่น้อง เบิ่งดอกบัวสวยๆ ปลาเล็กปลาน้อยนะคะ อ่างบัวสวยๆจ้า นี่ค่ะ ค่ะเนาะ กับกับลมกำลัง พัดเย็นสบายเลยจ้า ขอบคุณนะคะที่รับชมให้กัน เป็นกำลังใจดีๆให้กันจ้าพี่น้องขอบคุณกับดอกบัวสวยงาม สดชื่นสดชื่นไปเลยจ้า สวยไหม สวยมาก สวยงามตามท้องเรื่องเลยจ้า ชม พี่น้องจ้า เป็นกำลังใจดีๆให้กันนะจ้า สวยงามตามท้องเรื่องเลยนะคะ กับดอกไม้ เห็นไหมทุกคน ตัวเล็กกระจิ๊ดเดียวเองนะคะ แล้วก็มีบัวสวยๆ ให้ชมค่ะเนาะ กับกับลมกำลัง พัดเย็นสบายเลยจ้า ขอบคุณนะคะที่รับชมให้กัน เป็นกำลังใจดีๆให้กันจ้าพี่น้องขอบคุณ งามมาจ้ะ มี นะ บัวสวยๆงามๆก็ถ่ายสักสามนาทีเลยนะพี่น้องนะ นะ ตัวเล็กมากเลยจ้า เต็มเลยเดี๋ยวโตเดี๋ยวจะมาถ่ายให้ดูอีกรอบนะคะ นะคะนะคะ นะคะ นี่ค่ะ ลู่ลมลู่ลมลู่ลมเลยจ้า ลมพัดลมเล็กๆให้ชมเลยนะคะ เห็นกันไหมเห็นกันไหม งามมาจ้ะ มี ตัวเล็กมากเลยจ้า เต็มเลยเดี๋ยวโตเดี๋ยวจะมาถ่ายให้ดูอีกรอบนะคะ นะคะนะคะ นะคะ อันนี้กำลังโตเป็นสาวนะคะ อีกไม่นานก็จะเป็นวัยชราแล้วค่ะ <laughs> ค่ะพี่น้อง เบิ่งดอกบัวสวยๆเนาะ บัวสวยๆงามๆก็ถ่ายสักสามนาทีเลยนะพี่น้องนะ นะ สวยไหมจ้า ดอกบัวสวยๆเลยจ้า สวยไหมคะทุกคนมันกำลังสวยนะคะ นะคะขอบคุณสำหรับการรับชม เห็นไหมทุกคน ตัวเล็กกระจิ๊ดเดียวเองนะคะ แล้วก็มีบัวสวยๆให้ชม สวยไหมจ๊ะ ดอกบัวสวยๆเลยจ้า สวยไหมคะทุกคน สวยไหมจ๊ะ ดอกบัวสวยๆเลยจ้า สวยไหมคะทุกคน นะคะ สวยมากมาย ปลาเล็กปลาน้อยนะคะ อ่างบัวสวยๆจ้า นี่ค่ะ มันกำลังสวยนะคะ นะคะขอบคุณสำหรับการรับอันนี้กำลังโตเป็นสาวนะคะ อีกไม่นานก็จะเป็นวัยชราแล้วค่ะ <laughs> ค่ะพี่น้อง เบิ่งดอกบัวสวยๆสวยงามมาก อันนี้บัวกำลังตูมนะคะ เหมือนเด็กน้อยกำลังละอ่อนเลยจ้า เล็กๆให้ชมเลยนะคะ เห็นกันไหมเห็นกันไหม สวยงามมาก อันนี้